สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคม อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวเมษเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ The Lover นะคะ เด็กถือไม้เท้าค่ะ ไพ่แปดเหรียญนะคะ และเป็นไพ่หกดาบ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรธาตุลมมิถุนตุลกุมโดดเด่นในชาวราศี มิถุนลัคนามิถุนนะคะ แล้วก็มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ พยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว พยายามที่จะ ทำอนาคตสร้างอนาคตนะคะ ให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคง ในความสัมพันธ์มีปัญหาไหม ระหว่างความสัมพันธ์มีปัญหานะคะ ไม่ใช่ไม่มี แต่ก็ พยายามที่จะผ่านร้อนผ่านหนาวร่วมกันมา เพื่อที่จะไปถึงเส้นชัยได้ในที่สุดนะคะ พยายามอย่างต่อเนื่องและก็สม่ำเสมอ นะคะ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักทางไกล นะคะ อืม ต้อง ต้องอาศัยความเชื่อใจ นะคะ อยู่ไกลกันมีระยะห่างมีระยะทาง นะคะ แต่ก็ยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ นะคะ อืม ประมาณนี้ เอ่อ บางคนเป็นหน้าไพ่ของการแอบรัก นะคะ ปรารถนาดีอยู่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ ไม่ได้ที่จะ แสดงออกอย่างชัดเจน นะคะ แต่ก็พยายาม support อยู่ไกลๆ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ สำหรับ กรณีของคนที่แอบรักนะคะ ชาวเมษ ไม่รู้สึกว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณจะเริ่มที่จะเปิดเผยความในใจมากขึ้น แสดงออกให้เขาเห็นมากยิ่งขึ้นนะคะ อืม ไพ่สามเหรียญนะคะ อาจจะไม่ได้แสดงออกอย่างชัดเจน แต่ก็พยายามที่จะหาพวกหาเพื่อนนะคะ เพื่อนของคุณเพื่อนของเขานะคะ พยายามที่จะหาเวลาในการใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะคะ สี่ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ห้าดาบนะคะ ชาวเมษ เอ่อ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่รู้สึกว่าชาวเมษเนี่ยจะเริ่มที่จะมีการ take action กับคนที่คุณชอบมากยิ่งขึ้น กับคนที่คุณคุยมากยิ่งขึ้นนะคะ อืม พยายามจะ offer ความรู้สึกดีๆ สิ่งดีๆ หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งของของขวัญของฝากอะไรก็ได้อะ อืม นะคะ หยิบยื่นให้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไม่ไม่เห็นถึงถึงพลังงานใหม่ๆ ที่เข้ามาหาชาวเมษด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณอาจจะไม่ได้ชอบคนที่เข้ามาใหม่นะคะ เพราะว่าคุณมีคนในใจอยู่แล้ว อืม ประมาณนี้ก็ได้ หรือบางคนในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาผ่านร้อนผ่านหนาว แต่ก็ยังมีปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ ยังแก้ไม่ได้พยายามแล้วพยายามอีกนะคะ ก็ยัง ก็ยังไม่ ก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นได้ ซึ่งปัญหาตรงเนี้ยไพ่ไม่ได้บอกอย่างชัดเจนว่าเป็นปัญหาเรื่องอะไรนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีไป แต่ไม่รู้สึกว่าสิ่งที่ชาวเมษต้องการ คนรักให้ชาวเมษไม่ได้ สิ่งที่คนรักของชาวเมษต้องการชาวเมษก็ให้เขาไม่ได้ อาจจะนะคะ มีความคิดที่อยากจะยอมแพ้ อืม ยอมแพ้แล้วก็ปล่อยกันและกันแบบนี้ก็ได้ อันเนี้ยเป็น เป็นในส่วนของความคิดนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ ของพลังงานที่เกิดขึ้นประมาณนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีเมษและลัคนาเมษกับคนที่คุณนึกถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวเมษก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีเมษและลัคนาเมษค่ะ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นคนในใจของคุณมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เจ็ดถ้วยนะคะ ไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ไพ่ห้าถ้วยค่ะ และเป็นไพ่คิงถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ เอ่อ พลังงานจากไพ่คุณรู้สึกยังไงกับเขา มารู้สึกว่าตัวคุณน่ะ คิดว่า เขาน่าจะมีตัวเลือกทางเลือก แล้วคิดว่าเขาน่าจะไม่ได้เลือกเรา อืม นะคะ แต่ถามว่าตัวคุณเสียใจไหม ถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะ คุณก็ก็มีความเสียใจแล้วก็มีความเสียดาย เพราะคุณก็ชอบคนคนนี้มากๆ แล้วก็ชอบมานานแล้วด้วย นะคะ อืม แต่ถ้าหากว่าในกรณีของคนที่บุกบ่าฝ่าฟันในความสัมพันธ์นี้มานาน แต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้น เอ่อ มันซ้ำๆเดิมๆแล้วไม่ได้ถูกการแก้ไข นะคะ แล้วมันก็อึดอัดมานาน ถามว่าคุณการยอมปล่อยไปอ่ะ การยอมที่จะ ปล่อยกันและกันให้เป็นอิสระ ถามว่าเสียใจไหมเสียใจ เสียดายไหมเสียดาย แต่ทำยังไงได้อะคะ มัน มันอยู่ต่อมันก็ไม่มีอนาคต อืม คุณคิดแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่ชาวราศีเมษลัคนาเมษคิดถึงนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวเมษมาดูกัน ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ไพ่ Tower ค่ะ Empress และเป็นไพ่แปดดาบ ชาวราศีเมษลัคนาเมษเขาก็อึดอัดเหมือนกัน เขาก็อึดอัดค่ะ เขาอึดอัดเพราะว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นมันลุมเล้าลุมล้อม ระหว่างตัวคุณกับตัวเขา มันอึดอัดด้วยความระแวง อึดอัดด้วยความกลัว ความเคลือบแคลงสงสัยต่างๆในความสัมพันธ์ในปัญหาที่มันเกิดขึ้น นะคะ เอ่อ มันอาจจะถึงเวลาจริงๆแล้วก็ได้ที่ความสัมพันธ์นี้มัน มันมีรอยร้าวมานานแล้วมันก็ แล้วมันก็อยู่ต่อไม่ไหวแล้วอะค่ะ อืม ตัวเขาก็มองไม่เห็นอนาคตเช่นเดียวกัน นะคะ แต่ถามว่าเขายังรักยังรู้สึกดีกับคุณไหมใช่มันเป็นแบบนั้น แต่ด้วยสถานการณ์ที่บีบบังคับต่างๆ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ มันทำให้ไม่สามารถที่จะอยู่ต่อในความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษและลัคนาเมษเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเด็กถือดาบค่ะ Hermit นะคะ เด็กถือเหรียญค่ะ และเป็นไพ่ The Sun ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะปล่อยกันและกันให้เป็นอิสระนะคะ คือไม่ได้ไม่ได้ใช้อารมณ์นะ แต่คิดดีแล้ว แต่คิดดีแล้วคิดมาแล้ว นะคะ อืม เหมือนกับต่างคนต่างแยกย้ายไปเติบโตเถอะ เพราะว่าในความสัมพันธ์นี้ในบ้านหลังนี้มันมีแต่รอยร้าว คงไม่รอให้มันพังทลาย ทับหัวก่อนหรอกที่จะปล่อยกันและกันไป นะคะ ประมาณนี้ อืม แต่ไม่แต่ไม่สัมผัสได้ถึงพลังงานที่ไม่ไม่ได้ทะเลาะกันนะ ไม่ได้แบบไม่ได้เกลียดกันอะอืม แต่มันแต่มันเข้าใจ ในความสัมพันธ์เข้าใจในปัญหา แล้วก็เข้าใจใน ในสิ่งที่มันเกิดขึ้น เข้าใจในความรู้สึกของคนทั้งคู่นะคะ อืม ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ ขอคำแนะนำ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่สี่ไม้เท้านะคะ อัศวินถือดาบค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สี่ดาบ ชาวราศีเมษและลัคนาเมษไพ่ทาโร่แนะนำว่าปัญหาบางปัญหามันมันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้จริงๆ ถ้าหากว่าปัญหาที่ผ่านมาคุณและเขาพยายามแก้พยายาม อยู่ให้ได้อะแต่เมื่อมันอยู่ไม่ได้ มันไม่มีอะไรดีขึ้น นะคะ ก็อย่าเสียเวลา เพราะว่าในอนาคตอะ ทั้งคู่มีตัวเลือกทางเลือก มีเวของตัวเองมีทางไปอยู่แล้ว นะคะ อืม ให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสเขา ให้โอกาสเรา ให้โอกาสที่จะไปต่อ นะคะ ทั้งตัวเองและ คนที่คุณคิดถึงด้วยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ชาวเมษขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับ การดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถที่จะ add Line ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ